เช็คพอร์ตแค่ หนึ่ง นาที เพิ่มโอกาสลดหย่อนภาษีเป็นแสน ช่วงนี้หุ้นปันผลไทยกำลังน่าสนใจ เพราะในขณะที่ตลาดผันผวน หุ้นกลุ่มนี้ยังคงแข็งแกร่ง และจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอ บวกกับแนวโน้มดอกเบี้ยขาลง ก็เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยลดภาระทางการเงินของบริษัททำให้ธุรกิจมีกำไรดีขึ้น ก็เลยจ่ายเงินปันผลได้มากขึ้นตามไปด้วย จึงเป็นโอกาสที่ดีสำหรับกองทุนใหม่แกะกล่องอย่าง ThaiESGX จาก KAsset ที่เน้นลงทุนในหุ้นปันผลสูง แถมยังใส่ใจความยั่งยืน คัดเลือกหุ้นที่มีศักยภาพในการจ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอ มีการสร้างรายได้และกำไรไม่ค่อยผันผวนไปตามเศรษฐกิจ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบลงทุน โดยที่ยังไม่ได้เช็คพอร์ต เอาง่ายๆสำหรับใครที่มี แอล ที เอฟ น้อยกว่า หนึ่ง ล้านบาท สามารถโอนทั้งหมดมาที่ ThaiESGX เพื่อลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าแสน บาทได้เลย แบ่งเป็นเงินลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูงสุดไม่เกิน สามแสน บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไม่เกินปีละ ห้าหมื่น บาท แค่นี้ก็จะช่วยให้เงิน แอล ที เอฟ เดิมกลับมาช่วยลดหย่อนภาษีได้อีกครั้ง ส่วนใครที่มี แอล ที เอฟ เกิน หนึ่ง ล้านบาท ก็สามารถลงทุน ThaiESGX ให้เต็มสิทธิ์เลย ด้วยวงเงินลงทุนใหม่ไม่เกิน สามแสน บาท หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และที่เจ๋งไปกว่านั้น ถ้าเราลงทุน ThaiESGX ทั้งวงเงินลงทุนใหม่ และวงเงินโอนย้าย แอล ที เอฟ ในปีนี้ เราก็จะลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ถึง หกแสน บาทเลยทีเดียว ซึ่ง KAsset ก็มีกองทุน ThaiESGX ให้เลือกถึง สอง แบบ คือ เค เอช ดี ThaiESGX ที่เน้นลงทุนหุ้นปันผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ เค เจ็ดสิบ ThaiESGX ที่ลงทุนแบบผสม เน้นหุ้นปันผล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และตราสารหนี้ยั่งยืน สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญอย่าลืมกระจายความเสี่ยงควบคู่ไปกับกองทุนลดหย่อนภาษีอื่นๆ ทั้ง ไทย อี เอส จี และ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อสิทธิประโยชน์ทางภาษีสูงสุด ลงทุนง่ายๆ แค่โหลด KMyFunds แอปผู้ช่วยส่วนตัวเรื่องกองทุนก็เริ่มต้นลงทุนได้ทันที ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม KAsset เอาไว้นะ
Tip and Trick กับ KAsset